พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานในการสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังพระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงานจิตบุรฉัตรและโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อสถาบันชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประดิษฐานพระศพณพระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารและถวายพระเกียรติยศตามราชประเพณีทุกประการและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพทั้งกลางวันและกลางคืนมีกำหนดเจ็ดวันหลังจากนั้นทางวัดเปิดโอกาสให้บุคคลหน่วยงานมูลนิธิและสมาคมต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระศพและเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมพระศพทุกวันไปจนถึงการพระราชกุศลออกพระเมรุ